สวัสดีครับ โมทนาขอบคุณพระเจ้าที่เราได้ร่วมนมัสการในสัปดาห์นี้ บทเพลงชื่นชูใจ คริสต์มาสเป็นเวลา
คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก บ่อยครั้งที่เรามัวกลุ้มใจทิ้งให้ชีวิตหม่นหมองเฝ้ามองมีใครบ้างไหมที่คอยเข้าใจ ข่าวดีวันนี้พระเจ้าให้สายใยใจเราผูกพัน พระเยซูบังเกิดในร่างยา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก
อารัมภบทธรรม อิสยาห์บทที่ 9 ข้อที่ 6 ด้วยมีเด็กคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเรา มีบุตรชายคนหนึ่งประทานมาให้เรา และการปกครองจะอยู่บนบ่าของท่าน และเขาจะขนานนามของท่านว่า ที่ปรึกษามหัศจรรย์ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ พระบิดานิรันดร์ และองค์สันติราช เพลงนมัสการพระเจ้า ขอเชิญท่านผู้วางใจ
ขอเชิญท่านผู้วางใจ มิใช่ยินดีปรีดาเชิญมา เชิญมาเถิดยังบ้าน บธเลเฮม เฝ้าพระกุมารองค์ราชาแห่งทูตเบื้องบนเชิญเข้ามาบูชาพระองค์เชิญเข้ามาบูชาพระองค์เชิญเข้ามาบูชาพระองค์บูชาพระคริสต์เจ้า สว่างแห่งรังสีส่อง มองเจอจานิรันดร์การแม่เราเป็นคนบาปพระยังทรงโปรดปราน พระบุตรประทานมาจากพระวาจาสำแดงเชิญเข้ามาบูชาพระองค์เชิญเข้ามาบูชาพระองค์เชิญเข้ามาบูชาพระองค์บูชาพระคริสต์เจ้า ขอเชิญเปล่งเสียงร้องเพลง ทูตบรรเลงด้วยปรีดาให้ดังก้องกังวานไพเราะทั่วโลกา องค์ราชาจงมีรังสีเจิดจารุ่งเรืองเชิญเข้ามาบูชาพระองค์เชิญเข้ามาบูชาพระองค์เชิญเข้ามาบูชาพระองค์บูชาพระคริสต์เจ้า สรรเสริญถวายพระพร ผู้ไถ่บาปนี้ก่อนชนจงบูชาพระนามไว้เหนือดวงกมล พระคำสำแดงโดยมาเป็นองค์พระเยซู เชิญเข้ามาบูชาพระองค์เชิญเข้ามาบูชาพระองค์เชิญเข้ามาบูชาพระองค์บูชาพระคริสต์เจ้า อาเมน
อธิษฐานสรรเสริญขอการทรงนำและอธิษฐานตามแบบที่พระเยซูคริสต์ทรงตรัสสอน ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดา ข้าพระองค์สรรเสริญในความรักมั่นคงของพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ที่เวลานี้ข้าพระองค์ได้มานมัสการพระเจ้าร่วมกัน ขอสติปัญญาของพระองค์ทรงอยู่ท่ามกลางข้าพระองค์ที่นี่ ที่จะฟังพระคำในช่วงต่อไปนี้ เวลานี้ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์สำหรับคำอธิษฐานตามแบบที่พระเยซูคริสต์ทรงตรัสสอนไว้ว่า ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้สถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ในสวรรค์เป็นอย่างไร ก็ให้เป็นอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในกาลวันนี้ ขอโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์ เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น ขออย่านำข้าพระองค์ไปในการทดลอง แต่ขอให้พ้นจากสิ่งชั่วร้าย เหตุว่าราชอำนาจ ฤทธิเดช และพระสิริ เป็นของพระองค์สืบสืบไปเป็นนิจ อาเมน โอกาสให้ข้อคิดโดย ผู้ปกครองดร.ชนพิษเลี้ยงประภัยพันธ์ ผู้จัดการผู้อำนวยการโรงเรียนดาราวิทยาลัย
เพลงคริสต์มาสเป็นเวลา บทเพลงนี้หลายๆคนคงเคยได้ยินได้ฟังกันมาแล้ว หรือบางคนก็ได้ร่วมร้องเพลงในช่วงต้นๆของการนมัสการในวันนี้ ในเดือนธันวาคมของทุกๆปีจะเป็นเดือนที่มีความชื่นชมยินดี ที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงบังเกิด ดังนั้นเราจึงมีการเฉลิมฉลองกันวันที่ 25 ธันวาคมของทุกปีคำว่าคริสต์มาสเป็นคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษ เป็นวันที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในศาสนาคริสต์ เป็นความรักของพระเจ้าที่มีต่อโลกมนุษย์ จากพระธรรมยอห์นบทที่ 3 ข้อที่ 16 กล่าวไว้ว่า เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์คำทักทายที่เราได้ฟังกันบ่อยๆ ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสก็คือ Merry Christmas คำว่า Merry นั้นมาจากภาษาอังกฤษซึ่งแปลว่าสันติสุข และความสงบทางใจ ดังนั้นคำว่า Merry Christmas จึงนำมาใช้อวยพรคนอื่นๆ ในช่วงของเทศกาลคริสต์มาสกันอย่างมากมาย ช่วงเทศกาลคริสต์มาสเราจะเห็นซานตาคลอส เป็นจุดเด่น เป็น สัญลักษณ์ที่เด็กๆทุกคนชอบไม่ว่าจะทั้งต่างประเทศหรือในประเทศไทย เพราะถือว่าเป็นนักบุญนิโคลัสที่คอยอุปถัมภ์เด็กๆและก็มาเยี่ยมเด็กๆซานตาคลอส จะเป็นชายแก่ อ้วนกลม ใส่ชุดสีแดง มีเป้สะพายหลัง สีแดงซึ่งในเป้สะพายหลังนั้นก็จะมีของขวัญมากมายสำหรับเด็กๆที่เขาจะแจกให้ ดังนั้น ซานตาคลอส อาจจะมาด้วยการเดินทางของเขาเอง โดยการมี เลื่อนพาหนะ ซึ่งผูกติดกับกวางเรนเดียร์ เป็นผู้นำในการขับเคลื่อนยานพาหนะไปสู่บ้านแต่ละหลัง นอกเหนือจากซานตาคลอสแล้วก็ยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นสัญลักษณ์ในวันคริสต์มาส นั่นก็คือต้นคริสต์มาส หมายถึงต้นไม้ในสวนสวรรค์ และต้นไม้ในตระกูลต้นสน เขาจึงเลือกเอาต้นสนมาเป็นต้นคริสต์มาส ในการที่จะประดับสิ่งของต่างๆไม่ว่าจะเป็นของขวัญขนมต่างๆที่ติดห้อยกับต้นคริสต์มาส แล้วเขาก็จะนำดาวกระพริบมา ติดตั้งแทนเทียนไขที่ใช้จุดณสมัยโบราณ เพราะในยามค่ำคืนแสงเทียนหรือแสงกระพริบนั้นจะส่องสว่างให้ทุกคนได้เห็นว่านี่คือการเฉลิมฉลองวันคริสต์มาส สิ่งต่อไปที่จะเห็นเป็นสัญลักษณ์ในวันคริสต์มาสก็คือ พวงมาลัยคริสต์มาส จะนำไปแขวนที่ประตู แสดงถึงความมีศรัทธาต่อพระเยซูคริสต์ ที่ทรงประสูติ รูปวงกลมของพวงมาลัยนั้นยังเป็นสิ่งเตือนใจให้ระลึกถึงมงกุฎหนาม ที่อยู่บนศีรษะของพระเยซู ซึ่งคราวนั้นได้ถูกทหารโรมัน หัวเราะเยาะเย้ยพระเยซูว่าเป็นเสมือนกษัตริย์ของชาวยิว กระดิ่งคริสต์มาส เป็นกระดิ่งที่จะส่งเสียงดังขึ้นเพื่อการเฉลิมฉลอง ในวันกำเนิดของพระเยซู ปล่องไฟ เรา คงเคยเห็นซานตาคลอสที่กำลังปีนปล่องไฟที่จะลงไปในปล่องไฟ สาเหตุเพราะว่ามีปล่องไฟก็เนื่องจากว่าสมัยก่อนบ้านเรือนของคนสมัยก่อนๆนั้นเป็นบ้านใต้ดิน เขาจึงต้องทำเตาผิงไฟไว้เพื่อที่ยามหนาวเหน็บในช่วงของคริสต์มาสถ้าต่างประเทศก็จะมีหิมะตกโปรยปลายส่วนในประเทศไทยก็จะหนาวเหน็บ เขาก็เลยมีปล่องไฟเพื่อที่จะให้คนได้ผิงไฟแล้วก็สร้างปล่องไฟขึ้นไปบนท้องฟ้าเพื่อที่จะให้ควันของ ไฟที่ก่อขึ้นในเตาผิงนั้นกระจายออกไปสู่ข้างนอกดังนั้นซานตาคลอสก็จะใช้โอกาสนี้ในการที่จะเข้ามาเยี่ยมเยียนเด็กและเอาของขวัญแอบมาให้กับเด็กๆคือลงไปที่ปล่องไฟ และเมื่อเด็กๆได้แขวนถุงเท้าไว้ตามที่ต่างๆซานตาคลอสก็จะเอาของขวัญนนั้นไปหย่อนใส่ที่ถุงเท้า แต่ความเข้าใจที่ถูกต้องที่สุดก็คือ คนที่มอบของขวัญให้กับเรานั้นไม่ใช่ใคร นั่นก็คือคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย นั่นเองที่เป็นผู้ใหญ่ในบ้านที่มอบของขวัญนนั้นเปรียบเสมือนท่านเป็นซานตาคลอสของเรา ดอกไม้คริสต์มาส ดอกไม้คริสต์มาสมีสีแดงสดสวยงาม มีเรื่องเล่าว่า มีสาวชาวไร่คนหนึ่ง ต้องการอยากจะนำสิ่งของซึ่งเป็นของขวัญไปให้กับพระแม่มารี แต่ปรากฏว่าเขาไม่มีอะไรที่จะไปมอบให้กับพระแม่มารีเลยเนื่องจากว่าเขาเป็นคนที่ยากจน วันหนึ่งเขาเดินเข้าไปในป่า แล้วเขาก็เข้าไปเจอนางฟ้า นางฟ้าได้อวยพรเขาในความตั้งใจดีของเขาที่จะหาของขวัญไปให้พระแม่มารี นางฟ้าก็จึงมอบเมล็ดพันธุ์พืชหนึ่งให้กับ สาวชาวไร่นั้น แล้วสาวชาวไร่ก็นำเมล็ดพันธุ์พืชนั้นไปปลูก เกิดการอัศจรรย์ขึ้นอย่างรวดเร็วก็คือกลายเป็นต้นไม้ที่โตขึ้นอย่างสวยงามมีดอกสีแดงสวยงามเกิดขึ้นนั่นก็คือดอกคริสต์มาส สาวชาวไร่ก็ตัดดอกคริสต์มาสทั้งพุ่มเลยเพื่อที่จะนำไปมอบเป็นของขวัญคริสต์มาสให้กับพระแม่มารี ทั้งนี้ทั้งนั้นแท้ที่จริงแล้ว คริสต์มาสเป็นวันที่พระเยซูทรงบังเกิด ด้วยในอดีตจักรพรรดิออกัสตัส ได้มีรับสั่งให้ทุกคน ไปจดทะเบียนสำมะโนครัว เพื่อเป็นการสำรวจ ประชากร ในแคว้นนั้นว่าใครเป็นใคร โยเซฟและมารีซึ่งตั้งครรภ์แก่แล้วได้เดินทางไปเพื่อจดทะเบียนสำมะโนครัวที่ เบธเลเฮม เขาเดินหาที่พักต่างๆมากมายรวมถึงโรงแรมต่างๆก็ไม่มีที่พัก ไม่มีที่ว่างสำหรับเขาทั้งคู่ แต่ด้วยความที่มารี มีครรภ์แก่แล้ว เจ้าของโรงแรมแห่งหนึ่งเกิดความสงสารก็เลยให้โยเซฟและมารีไปพักอยู่ที่โรงวัวหลังโรงแรมแห่งหนึ่ง สภาพของโรงวัว นักเรียนทุกคนคงจะรู้จักก็เป็นหญ้าฟางต่างๆแล้วก็มีวัวอาศัยอยู่ เขาได้ไปอาศัยอยู่ในนั้นจนกระทั่งถึงกำหนดคลอด มารีคลอดบุตรออกมาเป็นบุตรชาย และตั้งชื่อให้ว่าเยซู เขาได้เอาผ้าอ้อมพันรอบกาย พระกุมารนั้นแล้วให้นอนในรางหญ้า ในคืนนั้นเองก็เกิดการอัศจรรย์เกิดขึ้น เกิดมีดาวประหลาด ส่องสกาวสุกสว่างอยู่บนท้องฟ้า นักปราชญ์3คนเห็นดาวประหลาดเกิดขึ้น ด้วยความสว่างไสว ก็มีความเชื่อแน่ว่าด้วยความเป็นนักปราชญ์ เชื่อว่าต้องมีการอัศจรรย์เกิดขึ้นในโลกนี้แล้วเขาจึงเดินทางตามดาวประหลาดนั้นไป และ เมื่อเขาเดินทางไป ตามเส้นทางนั้น เขาก็ไปพบเจอกับ คนเลี้ยงแกะ ซึ่งคนเลี้ยงแกะก็เดินทาง มาด้วยความชื่นชมยินดีเพราะว่าทูตสวรรค์ของพระเจ้าได้ปรากฏต่อคนเลี้ยงแกะและได้กล่าวว่า อย่ากลัวไปเลย เพราะเรานำข่าวดีมาบอกในคืนนี้จะมีพระผู้ช่วยให้รอดประสูติ พระองค์นั้นจะเป็นพระคริสต์พระเป็นเจ้า นี่จะเป็นหลักฐานให้พวกท่านแน่ใจ จะพบพระกุมารพันกาย ด้วยผ้าอ้อมนอนอยู่ในรางหญ้า คนเลี้ยงแกะ ก็เดินทางไปตามที่ทูตสวรรค์ของพระเจ้านำทางไป ไปพบเจอกับนักปราชญ์ซึ่งเขาทั้งหลายชื่นชมยินดีว่านี่คือพระผู้ช่วยให้รอดที่ได้บังเกิดมาเพื่อช่วยพวกเราแล้วในโลกนี้ เขาทั้งหลายก็ส่งเสียงร้องเพลงสรรเสริญต่อพระผู้ช่วยให้รอดพระกุมารเยซูนี้และได้กล่าวชื่นชมยินดีด้วยคำที่ว่าพระสิริจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด นี่แหละคือคริสต์มาสที่แท้จริง นักเรียนทุกคนคะคริสต์มาสเป็นเวลาคริสต์มาสเป็นเวลา เราจะร่วมเฉลิมฉลองด้วยกันในความชื่นชมยินดีที่พระเยซูคริสต์ทรงบังเกิด เรามองเห็นพระคุณความรักของพระเจ้าที่ทรงเรียกและเลือกพวกเราเข้ามาอยู่ในสถานศึกษาแห่งนี้ที่มีชื่อว่าโรงเรียนดาราวิทยาลัย ดังนั้น โรงเรียนดาราวิทยาลัย ไม่ได้ให้แค่ความรู้ด้านวิชาการ แต่โรงเรียนดาราวิทยาลัย ให้ความสมบูรณ์แบบของการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ กับพวกเรา ในการดำเนินชีวิตที่มีคุณภาพ ดังนั้นคริสต์มาสปีนี้และปีใหม่ 2564 ที่จะมาถึง เราทุกคนจะเป็นคนดี คนเก่ง เป็นผู้ที่มีสุขภาพเลิศ ปัญญาล้ำ คุณธรรมเยี่ยม เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ในการที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ด้วยการเป็นพลเมืองดีของประเทศชาติ ในฐานะที่เราเป็นคนไทยคนหนึ่งที่เกิดในประเทศไทย คริสต์มาสเป็นเวลาแล้ว ขอเราทุกคนมีความสุข มีความสมบูรณ์ และพบกับสันติสุขตลอดไป ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ สาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้า โมทนาขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้ที่ข้าพระองค์ได้ร่วมกันนมัสการพระบิดาเจ้า ขอบพระคุณพระองค์เจ้าที่พระองค์เจ้าทรงนำ ทรงเลือกและเรียกข้าพระองค์เข้ามาอยู่ในโรงเรียนดาราวิทยาลัย ด้วยการทรงนำของพระบิดาเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับสติปัญญาความสามารถที่ข้าพระองค์ได้ใช้ในการเรียนการสอน ได้ใช้ในการดำเนินชีวิตด้วยการทรงนำของพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระพรที่พระองค์เจ้าทรงโปรดที่จะอวยพระพรให้คุณพ่อคุณแม่พี่น้องญาติมิตรและเพื่อนๆและผู้ที่อยู่รอบข้างข้าพระองค์ทุกๆคนให้ได้รับพระพรเหมือนเช่นที่ข้าพระองค์ได้รับ ขอบพระคุณพระองค์สำหรับสารพัดทุกสิ่งที่พระองค์จะนำพาชีวิตของข้าพระองค์ให้เป็นผู้ที่มีความสุขสมบูรณ์ เป็นผู้ที่ รู้จักตอบแทนพระคุณ ของความเป็นคนไทยที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยแห่งนี้ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าขอทรงโปรดสถิตอยู่ด้วยและทรงนำพาชีวิตของข้าพระองค์ตลอดไปเป็นนิจอธิษฐานกราบทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
พระเจ้าเป็นความรักประจักษ์ใน พระเยซูเสด็จลงมาสู่โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสชนฟอกล้างดวงกมล ปุถุชน พ้นราคี อาเมน